ค่ะ สวัสดีค่ะฝนซ่าพาตลอนนะคะ เหล่านี้ วันนี้เรามาตลอนส่องเลขเด็ดกันนะคะส่องกันที่ต้นมะขามสามร้อยปีของยายนานะคะ นี่ค่ะ ยายนามารอแล้วนะคะ นี่ค่ะกำลังเตรียมของไหว้อยู่นะคะ เราไปไหว้กันค่ะ ทูบอยู่นี่ ค่ะ เดี๋ยวเราช่วงระหว่างที่รอยายนากำลังเตรียมไหว้นะคะ เดี๋ยวเรามาเดินส่อง ดูรอบๆต้นมะขามก่อนนะคะ วันนี้ต้นมะขามมีอะไรไหม มีสรรพสัตว์อะไรไหม เอ้า มานะ โอ้ ถ้ามี
สองตัวเลย
ถ้ามี
คางคก
คางคก เลขจะเข้านะคะ ถ้ามีคางคกเลขจะเข้านะคะ ให้สังเกตนะคะ เวลาฝนซ่ามาขอที่ต้นมะขามทีไร ถ้ามีคางคกค่ะ นี่ค่ะ จะเข้านะคะ จะเข้าอยู่ตลอดเลยค่ะ เดี๋ยวให้ยายนาเตรียม ของไหว้อยู่นะคะ เรามาเดินรอบๆ เธอคางคก เธอ เธอหายไปไหนมา สองสามงวดแล้วเนี่ย เธอไปไหนมา
จะเจอนี่นะ
ไม่ได้เจอเลย งวดก่อนก็ไม่เจอ แล้วก็แล้วก็เลขไม่เข้า แต่วันเนี้ย ถ้ามีคางคกค่ะ ส่วนใหญ่เลขจะเข้านะคะ บอกไว้ก่อน อันนี้ต้นมะขามสามร้อยปีของยายนานะคะ ต้นนี้ อายุ ยืนนาน
มะขามก็ออกสามฤดูเลยนั่นน่ะ
นะคะ
มีทั้งสุกทั้งดิบ
อยู่ในต้นเดียวกัน
แล้วก็ อ
เวลาเดียว่กัน
อนๆ แล้วก็อะไรดอก
เขามีการเจริญเติบโตอยู่ตลอดเวลานะคะ มี มีทั้งมะขามอ่อน
ขนมด้วยนะ
มีมะขาม ที่เราเอามาเป็นมะขามเปียก แล้วก็มะขามกึ่งอ่อนกึ่ง กึ่งดิบนะคะ ด้วยค่ะ นู่นนะคะ โพรง
เทียนปักหัว
หมูโพรงโทษนะโพรงขาวๆอย่างนี้เหรอ อ๋อขอส่องดูโพรงหน่อยนะคะ มีอะไรวะ อันนี้คือโพรงของต้นมะขามนะคะ เป็นโพรง
ของวางนี่ เทียนก็วางแล้ว
ก็น่าจะเสร็จแล้วเหรอ เดี๋ยวเรามาไหว้ ศาลแม่หญิงกับต้นมะขามสามร้อยปีก็น่าจุดธูปไม่ค่อยได้เลย เดี๋ยวค่อยเดิน เดี๋ยวค่อยมาค่อยเดินวนกัน เดี๋ยวเราเดิน ดูรอบๆต้นมะขามกันก่อนนะคะ ช่วงระหว่างรอยายนาเตรียม
ธูปเอามาแค่เก้าดอกเองนะ
ในในถุงสีน้ำเงินมี ในถุงสีน้ำเงินมีนะ เราเดินดูรอบๆก่อนนะคะ
เก้าบ้างคะ
อันนี้ศาลแม่หญิงค่ะศาลแม่หญิงจะเป็นศาลที่ตั้งอยู่คู่กับต้นมะขามสามร้อยปีนะคะ
โอ้ยเอาเก้า โอ้ตรงกับเก้าเป๊ะเลย
อืม นี่ค่ะ ต้นมะขามณที่แห่งนี้นะคะ อายุยืนยาวมาสามร้อยปีแล้วค่ะ แล้วก็ ต้นมะขาม ในหนึ่งต้นเนี่ยค่ะ ณ ตอนนี้มีทั้ง ต้นที่กำลังเอ่อเป็นฝักที่กำลังออกไว้เอาไปตำน้ำพริกได้กับฝักที่สุกแล้วเอาไปตำเป็น มะขามเปียกก็ได้นะคะ มีศาลแม่หญิงค่ะยายนาเตรียมธูป จุดธูปนะคะ คางคก มีคางคก
นะ
อืม
คางคกสองตัว แล้วลูกเอาคางคกมาหงายต้องหาแป้งดิ
โอ้โห
เห็นเลขเลยละ
ไม่กล้าไม่นากล้าเหรอ
ปากกาจับ
ฮะ ไม่นากล้าเออนากก็ทำคนไม่กล้าเกรงใจ
โอ้ยายนาจะจะให้จับคางคกมาหงายท้องแล้วรูปตัวเลข ไว้ไว้โอกาสหน้าก่อนแล้วกันละค่ะ ตอนนี้ไม่ไม่ทำเขาดีกว่า ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูจุดรูปกัน
ค่ะ วันนี้ยายนาเปลี่ยนมุมสำหรับ ขูดเลขนะคะ เจอปะเห็นปะ เห็นปะ
โดนใจเห็นเลขเลย อืม
ขอบมันยัง ยายนามาขูดเลขแล้วนะคะ เราก็เห็นอยู่นะยายนาดูดีๆ
เห็นเลขเนอะ
เห็นปะ ไม่เห็นก็เปลี่ยนไป
โอ้อันนี้สองห้าสามห้านี่
เลขอย่าง
ยุงเยอะนะ
เลขไหนไหน
เนี่ย
จี้กระดาษจี้ใช่เหรอเลขอย่าง
เหมือนสองห้าเลย
สองห้า
ก็ดูเยอะแยะเลยเลขเอา
เลือกไม่ถูกเลขเยอะจัด
อืม เอาจริงๆก็อ่ะ
ขอเลขที่เป็นแนวทางในการซื้อ
ตัว อื
สลากกินแบ่งงวดวันที่สิบหก
ม
กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดเด้อ
เลขห้าก็มีเลขศูนย์ก็มี
เลขอย่าง
มีตรงนี้เห็นเป็นสาม
เสียงกบเสียงเขียด สาม
เหมือนสามห้า
สามห้ายายนาเห็นเป็นเป็นเลขสามห้านะ
อืมเนี่ย อืม หรือเลขห้าห้าก็บอกเนี่ย
สามห้าหรือไม่ก็ห้าห้านะคะ เห็นไม่ค่อย
เหมือนเลขห้าสองตัวเลย
สามห้าห้าหรือไม่ก็ห้าห้านะคะใช่ปะ
ห้าสามหรือห้าห้านี่แหละ
ห้าสาม ของ ไม่ ของเลขนะคะ ที่ไม่ใช้แป้ง ขอให้ปรากฏเป็นเลข เลขขึ้นมาเด้อ เห็นเป็นเลขเจ็ดนี่หว่า โอ้โห
ค่ะ พอดียายนา ลูบทางฝนซ่าก็เลยอยากจะลูบบ้างค่ะ ก็เลยลองลูบอีกทีหนึ่ง ลูบเอง
เก้า
ก็เลยเห็นเป็นเลข
สาม
สามเก้าค่ะ
เก้า
ลองดูนะคะ
เก้า
ค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
ห้า
ก็เป็นแนวทางนะคะ ในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ งวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ อาจจะมีหลายเลขเพราะว่าบางที เอ่อ ทางยายนา ขูดเอง หรือไม่ก็ฝนซ่าขูดเองก็ อ่า สองตัวก็พอนะคะ เป็นแนวทางค่ะในการ เลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ ก็ ขอบคุณนะคะที่ติดตามขอบคุณที่ เอ่อ รับชมนะคะ เดี๋ยว เราไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวฝนซ่าขอ ดับ เทียนก่อนนะคะ
เออ
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวขอดับเทียม ดับเทียมก่อนนะคะ เพราะว่า เอ่อ จุดเอาไว้มันอาจจะอันตรายมีอากาศ เนื่องจากอากาศมัน มันแห้งแล้งอยู่นะคะ ก็ดับก่อนนะคะ เพื่อความปลอดภัย ค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่ติดตาม ขอบ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ